ทะเลท้องฟ้าดวงดาวบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะใครๆก็มาทะเลใครๆก็มาตากอากาศลองวิดเอ็นทุกคนก็มาไม่เห็นแปลกใหม่อะไรเลยนะครับแต่ผมบอกคุณอย่างนี้ครับว่าหลายๆคนก็มาซึมเศร้ามาร้องไห้มาดื่มสุรามาจบชีวิตในทะเลนี้ก็มากมายครับยิ่งในเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับมันอยู่ลำบากครับทำมาค้าขายก็ยากใช้ชีวิตก็ยากบางคนเป็นไหมครับอยู่เฉยๆก็อยากจะร้องไห้อะมันบอกไม่ถูกนี่แหละครับคือสภาวะจิตนะครับและวันนี้นะครับผมพาผู้ปฏิบัติเข้ามาฝึกจิตกันครับเพื่อจะทำให้มีความสุขมากขึ้น เงินทองการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเกิดขึ้นนะครับทะเลแห่งจิตวิญญาณศิวะนาคราชมหากาลีเพ่งพระอาทิตย์เพื่อจะล้างสิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ดึงดูดทรัพย์โชคลาภเปลี่ยนแปลงชีวิตนะอย่างเห็นได้ชัดครับวันนี้ผมจึงนะครับอยากจะนำนะผู้ปฏิบัติผู้ฝึกจิตนะครับเพื่อยกจิตให้สู่ความสำเร็จว่าเขาได้อะไรกันบ้างครับชมเลยครับ
ก็เหมือนกับ มันมีแรงดึงดูดเหมือนตัวเราเบาๆแล้วมันล่องลอยไปตามแรงดึงดูดเราคือไม่ได้ฝืนนะคะแต่มันก็จะเดินแล้วมันก็จะลอยลอยไป
ผู้ชายมา ต่อหัวนะครับลุกครับ โอ้ชีนะครับมาครับลุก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 ครับเปิดที่
ตัวมันเบาครับเบาแล้วก็ลอยเดินเอียงไปเลยครับ เรารู้นะว่าทะเลตรงไหน
มีความสุขมากเลยค่ะแล้วมันก็ลอยมันเหมือนมีแรงดึงดูดลงเข้าทะเลอ่ะ เดินไปเองเลยอ่ะ
มีความรู้สึกว่าตัวเองอะลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปแล้วไม่รู้เราไปตรงไหนแต่มันปลิวไปเลยค่ะน้องคนหนึ่งเดินลงไปในทะเลแบบไม่กลัวตายค่ะมันเป็นพลังงานที่ดึงดูดไปจริงๆ
รู้สึกว่าตัวเอง แบบก็ลอยไปเรื่อยๆลอยเรื่อยๆลมพัดแล้วก็หอบเราลงไปเหมือนคลื่นซัดขึ้นมาแล้วก็ดูดลงไปอะค่ะ
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้ถ้ารู้หนูไม่ลง
วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะที่อาจารย์ช้างสอนนะคะพลังจักรวาลเพราะศิวะสุดยอดมากค่ะทะเลแห่งจิตวิญญาณจริงๆไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนเพราะว่าเดินไป มันเบาเหมือนนุ่นลอยไปเลยอะ
คุณเคยเห็นไหมที่แบบว่าเฮ้ยทุกคนแบบเดินพุ่งลงไปทะเลอ่ะทั้งเกือบ30 คนเลยนะ
ไม่เคยเห็นในชีวิตมาก่อนเลยค่ะเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ไม่มีเฟกนะเนี่ย
ไม่มีเลย
เป็นยังไงครับ คุณคงเห็นแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงมันว้าวว้าวว้าวยังไง ถ้าคุณเปิดใจนะครับอยากจะออกมาเปลี่ยนแปลงเหมือนเพื่อนๆเขาผมเชื่อนะว่าคุณก็ทำได้คุณก็ยกระดับจิตใจคุณไปสู่ความสุขไปสู่ความสำเร็จได้และปัญหาต่างๆของคุณมันจะเล็กดั่งเม็ดทรายแบบนี้ครับ ถ้าคุณเปิดใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่ Line @rc955 หรือติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ของผมเลยนะครับนะโดยตรงของอาจารย์ช้างเลยนะครับ 095-110-9669 หรือจะติดต่อตามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจของอาจารย์ช้างจิตประภัสสร TikTok ของอาจารย์ช้างจิตประภัสสรก็ได้ แล้วแต่ที่คุณจะสะดวกครับ ชีวิตของคุณไม่ใช่ของเล่นนะครับ คุณจะแบกภาระให้หนักอึ้งอย่างนี้อยู่ทำไมครับ แล้วมาเจอกันนะครับ